สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้เรามาพูดถึงนะในส่วนของการรับสิทธิประโยชน์นะเงินกรณีชราภาพนิดหนึ่งนะสำหรับนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับขอบคุณข้อมูลครับเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานซึ่งก็แบ่งปันนะครับในในเรื่องของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ยที่เกษียณอายุครบห้าสิบห้าปีแล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะท่านสามารถนะครับยื่นเรื่องนะครับขอรับเงินกรณีชราภาพรับเงินสะดวกครับนะโดยการรับผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนแล้วนะเออนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสมัยใหม่ที่เขาเรียกว่าอะไรก็น่าจะจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผู้ประกันตนเนี่ยนะครับต้องชำระเงินสมทบครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับท่านสามารถจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนนะครับตลอดชีวิตเลยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับในในส่วนของสิ่งที่หลายท่านรับทราบอยู่แล้วล่ะนะครับถ้าเราชำระเงินนะครับสมทบไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยนะครับจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพรับเป็นเงินก้อนครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ต้องเข้าใจเพิ่มเติมนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามครับที่มีอายุเกินห้าสิบห้าปีซึ่งก็ยังคงมีนายจ้างที่ยังคงจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อรับสิทธิประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับก็จนกว่าจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะนะครับอันนี้ก็คือหลายท่านอาจจะเขาเรียกว่าอายุครบห้าสิบห้าปีแหละแต่ก็ยังยังทำงานแล้วก็มีนายจ้างอยู่นะอันนี้ท่านก็สามารถที่จะส่งต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็ไปจนกว่าเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการเป็นผู้ประกันตนนะนะครับทีนี้แบบฟอร์มนะครับที่ท่านสามารถดาวน์โหลดเพื่อขอรับประโยชน์ทดแทนเนี่ยนะครับสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง นะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดหน้าตาให้ท่านดูอีกทีหนึ่งว่านะครับมันมีหน้าตาแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็เอาลิงก์มาให้ด้วยนะครับทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของนะครับรูปแบบนะถ้าเราเจาะไปนิดนึงนะสำหรับนะครับเมื่ออายุครบห้าสิบห้าปีแล้วก็ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับหรือเมื่อเป็นผู้ทุพพลภาพหรือเสียชีวิตอันนี้เนี่ยนะครับมันแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันนะครับตามสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเนี่ยนะครับแบ่งเป็นสองส่วนก็คืออะไรบ้างมันแบ่งออกเป็นบำเหน็จชราภาพนะครับนี่คือรูปแบบที่หนึ่งส่วนรูปแบบที่สองเราเรียกว่าบำนาญชราภาพซึ่งรู้อยู่แล้วนะครับบำเหน็จก็คือเป็นก้อนบำนาญคือจ่ายไปเรื่อยๆแต่ละเดือนละเดือนนะครับนะอ่ะทีนี้ไปเจาะที่บำเหน็จชราภาพนิดนึงนะครับ ก็จะมีสิทธิ์นะได้รับบำเหน็จชราภาพเนี่ยโดยการแบ่งออกเป็นสองกรณีนะครับซึ่งแบ่งออกอย่างไรนะครับในกรณีแรกครับก็คือจ่ายเงินสมทบน้อยกว่าสิบสองเดือนอันนี้นะฮะให้ท่านลองดูรายละเอียดอย่างที่ขยายความนะเพิ่มเติมนะครับจากเขาเรียกว่าข้อมูลนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยจ่ายเงินสมทบน้อยกว่าสิบสองเดือนนะฮะจะได้รับนะครับเงินที่เรียกว่าบำเหน็จชราภาพนะเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะนะฮะส่วนของผู้ประกันตนที่จ่ายให้กับสำนักงานประกันสังคมเท่านั้น อันนี้เคลียร์นะนะครับไปทีละส่วนกันนะครับอ่ะมาดูรูปแบบที่สองนะครับกรณีที่สองของบำเหน็จชราภาพเขาบอกว่าเราเนี่ยจ่ายเงินสมทบนะครับตั้งแต่สิบสองเดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน อันนี้นะครับมาดูสิทธิประโยชน์ที่จะได้คือว่าจะจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพนะเท่ากับจำนวนเงินสมทบส่วนของผู้ประกันตนนี่นะครับอันนี้ได้ส่วนของเราอยู่แล้วและไม่พอแค่นั้นครับได้ในส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบให้กับสำนักงานประกันสังคมด้วยได้ทั้งของเราที่จ่ายได้ทั้งของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบนะเพื่อจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพพร้อมนะครับไม่พอนะพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดอ่ะเอาถือว่าได้ครบแหละถ้าท่านจ่ายเงินสมทบตั้งแต่สิบสองเดือนขึ้นไปอ่ะอันนี้คือรูปแบบเรียกว่าบำเหน็จชราภาพนะอ่ะต่อครับมาดูนะครับรูปแบบที่สองก็คือถ้าท่านนะครับเป็นลักษณะของบำนาญชราภาพ อันนี้นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จชราภาพโดยแบ่งออกเป็นสองกรณีดังนี้อ่ะยังไงมาดูกันครับในกรณีที่เรียกว่าบำนาญชราภาพกรณีที่หนึ่งก็คือจ่ายเงินสมทบมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือประมาณสิบห้าปีอ่ะประมาณนี้นะมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับหรือประมาณสิบห้าปีนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเนี่ยนะฮะเป็นรายเดือนคิดเป็นอัตราร้อยละยี่สิบนะครับของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย ท่านก็ลองไล่ดูนะนะครับว่าหกสิบเดือนสุดท้ายของท่านเนี่ยนะเงินมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็คิดไปครับที่ท่านจะได้ในส่วนของเงินนะครับบำนาญชราภาพเนี่ยต่อเดือนเนี่ยนะร้อยละยี่สิบนะครับก็คำนวณไปนะครับคำนวณไปอ่ะนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับส่วนกรณีที่สองนะครับผมก็คือท่านเนี่ยนะครับได้จ่ายเงินสมทบมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือมากกว่าสิบห้าปีคิดกันแบบนี้เลย พอพูดถึงมากกว่าสิบห้าปีเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินบำนาญนะให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะครับอ่ะเพิ่มขึ้นของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆสิบสองเดือนนะนะครับผมพอสิบสองเดือนปุ๊บก็บวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ถูกไหมครบสิบสองเดือนนี้บวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า นี่คือเป็นลักษณะกรณีที่สองที่จ่ายเงินสมทบมากกว่าหนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ในรูปแบบที่ท่านเลือกก็คืออะไรครับบำนาญชราภาพอ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาสรุปนะครับจากเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็ขอบพระคุณด้วยนะครับยังไงท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ได้นะครับว่ามีรายละเอียดรูปแบบไหนอย่างไรนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอกสารนิดนึงนะนะครับที่น่าสนใจในเรื่องของอะไรครับเอกสารสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง กันนิดนึงเพื่อใครหลายท่านที่เขาเรียกว่าถึงกำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็อยากจะเลือกนะครับแล้วก็ขอรับเงินประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมนะครับทีนี้หน้าตานะครับมุมขวามือเนี่ยก็บอกชัดเจนนะครับว่าเป็นเอกสารสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านนะในส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของการกรอกข้อมูลนะครับอ่ะถ้าเราดูภาพรวมก่อนมีอยู่ด้วยกันหกข้อครับท่านนะฮะมีด้วยกันหกข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับเขาเรียกว่าตามบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะตามที่อยู่ของท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่นะครับจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์อีเมลอย่างนี้เป็นต้นนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับยื่นคำขอในฐานะอะไรมันก็จะมีผู้ประกันตนคือตัวเราเนี่ยนะครับยื่นเองกับอีกอันนึงคือผู้ที่มีสิทธิ์ระบุชื่อผู้ประกันตนสองรูปแบบนะข้อที่สองนี้นะครับข้อที่สามครับสถานประกอบการที่ผู้ประกันตนทำงานนะครับก็จะมีอะไรครับมีชื่อมีสาขานะนะครับข้อที่สี่ครับขอรับเงินนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะที่สำนักงานประกันสังคมไหมนะครับธนบัตรจ่ายณที่ไหนหรือธนาคารอ่านะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกครับรูปแบบใหม่เนี่ยสามารถที่จะโอนจ่ายโดยผ่านลักษณะพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนแล้วนะครับท่านนะนะครับนั่นคือสี่ข้อแรกนะครับโปรดอ่านรายละเอียดนะแล้วก็กรอกรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับวิธีการกรอกเขาบอกว่าแนบไว้ด้านหลังซึ่งนะถ้าเราดูด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าข้อความอธิบายนะครับนะวิธีการกรอกไม่ว่าจะเป็นการติ๊กอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ดำเนินการเป็นตัวอย่างต่อมาครับข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าเนี่ยครับก็คือเขาบอกว่าขอรับประโยชน์ทดแทนนะครับให้กรอกเฉพาะช่องที่ต้องการเท่านั้นนะนะครับอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับค่ารักษาพยาบาลเงินตามใบเสร็จก็ว่าไปค่าอวัยวะเทียมนะครับค่าเงินทดแทนรายได้อันนี้นะครับ คลอดบุตรนะครับสงเคราะห์ทุพพลภาพตายชราภาพนะครับก็แน่นอนว่าเราเลือกอะไรครับตรงนี้ฮะชราภาพถูกไหมครับอันอื่นก็นะไม่ต้องสนใจเขาเพราะว่าเราขอประโยชน์ทดแทนนะในกรณีที่ชราภาพท่านก็ติ๊กข้างล่างสุดตรงนี้นะปั๊บเลยนะครับข้อที่หกเนี่ยก็บอกว่าหากข้าพเจ้ามีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนกรณีขาดรายได้กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยหรือกรณีทุพพลภาพในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยครับข้าพเจ้าขอเลือกรับกรณีอะไรนะครับนะก็ว่ากันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย หรือนะครับทุพพลภาพเพียงกรณีเดียวนะครับไม่ต้องติ๊กอะไรเพราะว่าเราใช้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะครับนะอันนี้ก็ชัดเจนนะนะครับข้อหกนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับเสร็จปุ๊บก็จะมาอะไรครับในส่วนของการอ่านละเอียดเสร็จแล้วทุกประการเนี่ยก็ต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วยตรวจสอบได้นะครับลงชื่อนะครับก็เขียนชื่อเรานะครับนะแล้วก็ข้างใต้ล่างนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันที่นะครับก็ดำเนินการนะครับส่งนะในส่วนของข้อมูลคำเตือนนี้อ่านนิดนึงนะนะครับมีคำเตือนนะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้ในส่วนของแบบฟอร์มคำขอประโยชน์ทดแทนก็ไม่ยากนะครับผมนะแต่ว่าสำคัญก็ดูในส่วนของเราด้วยนะครับดูในส่วนของเราด้วยโอเคภาพประมาณแบบนี้นะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าต้องการรายละเอียดหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานประกันสังคมก็สามารถที่ติดต่อได้ภาพประมาณแบบนี้นะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ